อาคารสูง ห้า ชั้น จำนวน สิบสอง อาคาร ตั้งอยู่ที่ตำบลทับยาว เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร เป็นโครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชน ลาดกระบัง สอง ระยะที่ สามทับหนึ่ง กำลังได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ทั้งภายนอกและภายใน เพื่อต้อนรับผู้อยู่อาศัยในอีกไม่นานนี้ครับ
ลักษณะของอาคารเป็นอาคารสูง ห้า ชั้น จำนวน สิบสอง อาคาร ห้าร้อยสี่สิบ หน่วย ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิและถนนมอเตอร์เวย์ ซึ่งในอนาคตคาดว่าจะมีสถานีรถไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าโครงการ
ส่วนความคืบหน้าของโครงการขณะนี้กำลังดำเนินการด้านวิศวกรรมโยธา งานท่อระบายน้ำ เตรียมงานถนนและทางเข้า งานทาสีทั้งภายนอกและภายใน งานเดินไฟภายในอาคารเป็นต้นครับ
จุดเด่นของโครงการคือ หนึ่ง โครงการนี้มีการปรับปรุงแก้ไขพื้นที่ใช้สอยในส่วนของห้องนอน พื้นที่ทางเดินร่วมบันไดส่วนกลางและที่พิเศษกว่านั้นคือมีลิฟต์ ในส่วนของห้องน้ำมีการปรับปรุงและแก้ไขเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมด ในส่วนของระเบียงมีการปรับปรุงเพิ่มโดยการปูกระเบื้องพื้นใหม่ทั้งหมด และก็มีการปรับปรุงแก้ไขพวกงานกันแดดและส่วนที่บังในในส่วนที่มองเห็นท่อตัวนี้มีมีม่านบังแดดเป็นเชอร่าไม้เชอร่านะครับ ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยในห้องนอนมีพื้นที่ประมาณ เก้า ตารางเมตร โดยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพื้นกระเบื้องเป็นพื้นไม้ลามิเนตพร้อมบัว และด้านนอกของผนังในส่วนของห้องนอนนี่มีการกรุไม้ฝาเชอร่าตีแนวนอนแล้วก็มีกันแดดในส่วนของของห้องนอน ในส่วนพื้นที่โถงอเนกประสงค์มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตร เป็นมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นกระเบื้องแกรนิโต้พร้อมบัวยางเชิงผนัง ในส่วนของพื้นที่ทางเดินร่วมของผู้อยู่พักอาศัย มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพื้นโดยการปูกระเบื้องเคลือบขนาด สิบสองคูณสิบสอง นิ้ว ในส่วนของบันไดมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโดยการปูกระเบื้องเคลือบขนาด สิบสองคูณสิบสอง นิ้ว ซึ่งซึ่งจะขนานกับตรงพื้นคอริดอร์ทางเดินร่วม ระหว่างบันไดกับทางเดินเชื่อมถึงชั้นหนึ่งถึงชั้นห้า
ในโอกาสต่อไปเราจะได้ติดตามความคืบหน้าของโครงการมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ